ท้องถิ่น ซึ่งคณะพระธรรมทูตสายประเทศเนปาลอินเดีย พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวท้องถิ่นอินเดียเนปาลร่วมกันจัดขึ้น เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์เอกอัครศาสนูปถัมภกที่ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในดินแดนต้นกำเนิดแห่งพระศาสนา ได้แก่ ลุมพินี พุทธคยา สารนาถ และกุสินารา และเนื่องด้วยปัจจุบันโลกกำลังเผชิญกับปัญหาความขัดแย้ง และความรุนแรง ความเหลื่อมล้ำ และความไม่มั่นคงในหลายมิติ ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตและจิตใจของผู้คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ธรรมนาวาวัง ที่ได้นำพระธรรมคำสอนมาเรียบเรียงอย่างเป็นระบบ สอดคล้องโดยตรงกับพระธรรมคำสอนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ทรงประกาศไว้ดีแล้ว และทรงแสดงไว้แล้วโดยสมบูรณ์ เพื่อนำพามวลมนุษยชาติ ผู้แสวงหาสันติธรรมจากหลากหลายเชื้อชาติ ภาษา และวัฒนธรรม ได้ร่วมกันศึกษาพิจารณา และปฏิบัติตามลำดับ เพื่อพัฒนาชีวิตให้เข้าถึงความสงบสันติที่แท้จริงโดยมีการแสดงของเยาวชนจากศูนย์เผยแผ่ธรรมะพระราชทานพุทธภูมิ 40 จำนวน 80 คนได้แก่ ลุมพินี พุทธคยา สารนาถ และกุสินารา ในชุด เรือหลวงแห่งธรรมสุวรรณภูมิสู่พุทธภูมิ
In his life, sharing the principle
และชุดพระรัตนตรัยที่พึ่งหนึ่งเดียว
and has studied this practice and graciously inquired of Phra Ajahn Tan about the meaning and origin of the term.
นอกจากนี้มีการบรรยายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจในหัวข้อ ธรรมะนาวาวัง โดยวิทยากรและฆราวาสทั้งชาวไทยและอินเดียเนปาล ซึ่งเป็นผู้ที่เคยฝึกปฏิบัติตามหลักธรรมะนาวาวัง แล้วได้พบกับหนทางแห่งการดับทุกข์อย่างแท้จริง รวมทั้งมีการบรรยายในหัวข้อ ธรรมะนาวาวัง โดยพระราชยานวัชระชิโนภาส วัดดอยธรรมนาวา จังหวัดเชียงราย โดยเล่าถึงความเป็นมาของหลักการปฏิบัติธรรมะนาวาวัง 7 ขั้นตอน เพื่อให้ผู้ฟังเกิดความเข้าใจในหลักธรรมพระราชทาน โดยมีพระรัตนตรัยเป็นหลักยึดขั้นพื้นฐาน เน้นให้เรียนรู้ระบบชีวิต เรียนรู้อารมณ์ รู้ความจริงของธรรมชาติ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ตามหนทางแห่งอริยมรรค เข้าใจสภาพการเกิดและการดับของนามธรรม โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ร่วมกล่าวธรรมปฏิสันถานในหัวข้อต่างๆ อาทิ การเห็นความจริงของนามธรรมทั้งสี่ ได้แก่ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ การเรียนรู้ธรรมนาวาวัง เริ่มตั้งแต่การตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ทั้งร่างกาย จิตใจ ความสุข ความทุกข์ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และหาคำตอบในเรื่องนั้น จนพบกับหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ในการนี้ถวายของที่ระลึกแด่พระสงฆ์และสามเณร รวมทั้งมอบแก่เยาวชนและประชาชนท้องถิ่นอินเดียเนปาลที่เข้าร่วมงาน โดยวันนี้มีพระสงฆ์นานาชาติ สามเณร แม่ชี ตลอดจนเยาวชน และประชาชนท้องถิ่นอินเดียเนปาลเข้าร่วมงานจำนวนมาก
กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ติดตามการดำเนินงานโครงการร้อยใจรักในพระดำริพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา วันนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเดินทางไปยังโครงการร้อยใจรักในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดการแข่งขันร้อยใจรักฮาฟมาราธอนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา โครงการร้อยใจรักจัดขึ้นเป็นปีที่ 4 เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวของโครงการที่ดำเนินการเข้าสู่แผนระยะยั่งยืนส่งเสริมให้ประชาชนดูแลสุขภาพออกกำลังกายห่างไกลจากยาเสพติดและสนับสนุนการท่องเที่ยววิถีชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแบ่งการแข่งขันออกเป็นรุ่นต่างๆได้แก่รุ่นระยะทาง 21 กิโลเมตรประเภทชายหญิงรุ่นระยะทาง 10 กิโลเมตรประเภทชายหญิงและรุ่น Fun Run Family Run Fancy Run นักเรียนอายุไม่เกิน 15 ปีและนักเรียนอายุต่ำกว่า 11 ปีในระยะทาง 5 กิโลเมตร รายได้จากการสมัครทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายจะนำไปสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้แก่โรงพยาบาลแม่อายช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสของกิ่งกาชาดอำเภอแม่อายสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนยากจนและสนับสนุนการดำเนินงานด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยให้แก่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบ.ในพื้นที่อำเภอแม่อาย โอกาสนี้กรมวังผู้ใหญ่เชิญถ้วยรางวัลพระราชทานมอบให้แก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร้อยใจรักฮาฟมาราธอนครั้งที่ 4 จำนวน 20 รางวัล ทีนี้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะได้รับของที่ระลึกเป็นเสื้อผลิตจากขวดพลาสติก PET Recycle และเหรียญรางวัลผลิตจากฝาขวดพลาสติกใช้แล้วเป็นของที่ระลึก Low Carbon สะท้อนถึงแนวคิดการวิ่งเพื่อสุขภาพควบคู่กับการรักโลกอย่างยั่งยืนและนักเรียนที่ร่วมแข่งขันจะได้รับรางวัลพิเศษจากชุมชนอาทิหมูดำแม่ไก่ ข้าวเจ้าอีโตและชุดผักสวนครัวนำไปประกอบอาหารและสร้างอาชีพต่อไป
ภัทรพลน้อยหมอครับ รุ่นต่อไปนะครับ รุ่นอายุ 50 วันรี อาภร
จากนั้นกรมวังและคณะเยี่ยมชมสวนร้อยใจรักตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการร้อยใจรักตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่โครงการได้ปรับภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 ถึงกุมภาพันธ์ 2569 ตกแต่งภายใต้แนวคิดสวนแห่งชีวิตผืนดินแห่งโอกาสใช้ธรรมชาติเป็นสื่อกลางในการสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมวิถีชีวิตที่ดีให้กับชาวบ้านอาทิการนำเศษด้ายและเศษผ้าที่เหลือจากการทอผ้าในชีวิตประจำวันมาสร้างประติมากรรมช่วยให้เยาวชนหันมาทำงานสร้างสรรค์ไม่ไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด นอกจากนี้มีดอกไม้นานาพันธุ์มีกิจกรรมหลากหลายให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกปัจจุบันสวนร้อยใจรักจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ และเยี่ยมชมยังวิถีชีวิตชุมชนณกาดหลวงร้อยใจรักเป็นพื้นที่จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของโครงการเพื่อเป็นการสร้างอาชีพทางเลือกและรายได้เพิ่มเติมให้แก่คนในชุมชนอาทิผลผลิตการเกษตรผ้าทอชนเผ่าเครื่องจักสานพื้นบ้านเป็นต้น คณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ วันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องอาทิ วิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร สมาคมจักรยานล้อโต สวนแสงธรรม สำนักงานมูลนิธิโพธิปัญญา ครอบครัววรยวิสุทธิ์ คณะประชาชนจากจังหวัดระยอง จังหวัดราชบุรี จังหวัดนราธิวาส จังหวัดลพบุรี และจังหวัดลำปาง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพิมพ์พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ประดิษฐานหน้าพระโกศพระบรมศพ พระราชทานแก่ผู้ที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพไว้เป็นที่ระลึก โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ
ภูมิต้านภัยวันนี้เราจะมาดูปัญหาคดี